เดี๋ยวเอาธุรกิจเดิมก่อน ธุรกิจในส่วนของการผลิตอุปกรณ์ส่องสว่างนะคะ ทิศทางต่อจากนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ เรามองยังไงบ้าง
จริงๆเนี่ยธีระมงคลเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาถ้าดูจากงบเนี่ยจะเห็นว่าใน สามสี่ ปีที่ผ่านมาเราประสบปัญหา
ค่ะ
ในเรื่องของการถ้าถ้าเป็นศัพท์ในปัจจุบันก็คือ disrupt นะครับ disruption ก็คือการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีที่เปลี่ยนเข้าสู่หลอดไฟ แอล อี ดี โดยเฉพาะโคมไฟถนนหรือว่าโคมไฟใหญ่
อืม ค่ะค่ะ
ครับ ซึ่งกระทบกับเรามากนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้ปรับพอปรับจนในที่สุดเนี่ยเราสามารถขึ้นมาอยู่ในอันดับต้นๆของกลุ่มไฟฟ้าในระบบแสงสว่างได้เหมือนเดิมซึ่งจริงๆ
ค่ะ
แต่ตั้งแต่ต้นปีเนี่ยผลประกอบการเราในส่วนของของไฟฟ้าแสงสว่างเนี่ยก็ดีขึ้นเรื่อยๆในเรื่องของการทำกำไรแล้วก็ในเรื่องของ ทิศทางที่ไม่ว่าจะเป็นตัวสินค้าใหม่ๆที่เราเริ่มเปิดตัวออกสู่ตลาดก็ได้รับการยอมรับที่ดีจากตลาดครับ
ค่ะ ค่ะอืม
ครับ
อ่ะ ทีนี้ในแง่ของตัวโรงไฟฟ้าล่ะคะ ที่ผ่านมาเป็นยังไงเราเดินเครื่องได้ครบหรือยัง หรือว่ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นอีกไหมคะ
ครับจริงๆเราสไตล์ของธีระมงคลเนี่ยค่อนข้างที่จะ conservative นิดนึงนะครับเรา
ค่ะค่ะ
เราเคลื่อนเราขยายธุรกิจเนี่ยเราต้องการศึกษาให้ชัดเจนแล้วก็แล้วก็เคลื่อนไปอย่างมั่นคงนะครับ
ค่ะ
ก็ทำให้ โรงไฟฟ้าโรงแรกที่เราไปไป เข้าไปซื้อกิจการแล้วก็เข้าไปดำเนินการเนี่ยเราซื้อมาสองปีกว่าแล้วครับ
ค่ะค่ะ
ก็ได้เข้าไปศึกษาแล้วก็ ดำเนินการได้ดีครับเพียงแต่ว่าในช่วงต้นปีจริงๆเนี่ยผลประกอบการในไตรมาสหนึ่งของเราที่ออกมาเนี่ยมันน่าจะดีกว่านี้แต่ว่า
อืม ค่ะ
เราได้รับผลกระทบจากเรื่องของปาล์มน้ำมันซึ่งช่วงต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยมัน มันเรื่องของความ แล้งทำให้ไม่มีน้ำสำหรับสำหรับที่จะไปเลี้ยงให้ปาล์มมันออกผลนะครับก็ทำให้กระทบเราไปส่วนหนึ่งก็ทำให้โรงไฟฟ้าเนี่ยสามารถเดินเครื่องในช่วงของไตรมาสหนึ่งเนี่ยได้แค่ครึ่งเดียว
ค่ะ อ๋อค่ะ
ก็เลยเป็น เป็นเป็นผลกระทบที่ทำให้เห็นว่าว่าว่างบในไตรมาสหนึ่งเนี่ย มันยังไม่ไม่เป็นบวกสักเท่าไหร่ครับแต่ว่าพอหลังจากนั้นเนี่ยเริ่มเข้าสู่ภาวะปกติทุกอย่างเนี่ยก็ดำเนินการแล้วก็ทำได้ค่อนข้างจะดีนะครับบวกกับส่วนของ
ค่ะ ค่ะ
ธีระมงคลในส่วนของแสงสว่างเองซึ่งไปกระทบจากการที่ที่ต้องปิดในเรื่องของโควิดอยู่ สองสาม เดือน
ค่ะค่ะ
ทำให้ผลประกอบการที่ที่ยังไม่ยังไม่บวกอย่างชัดเจนนักแต่ว่าพอรวมกันทั้งทั้งสองธุรกิจเนี่ยมันทำให้ภาพรวมก็ดีขึ้นถ้าเทียบ คิว สอง กับ คิว สอง ของปีที่แล้วเนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนแล้วก็
อืมใช่ค่ะ
แนวโน้มมันก็น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆครับคุณบอล
ค่ะ ค่ะ อ่ะ ทีนี้พูดถึงครึ่งปีหลังหน่อยค่ะ เราวางเกมหรือว่าวางกลยุทธ์ยังไงบ้าง ในส่วนของเอาเอาหลอดไฟก่อนนะคะ ในส่วนของอุปกรณ์ส่องสว่างก่อน
อุปกรณ์ส่องสว่างเราพ้นจุดต่ำสุดไปแล้วคุณบอล
ค่ะค่ะ
ซึ่งแนวโน้มเนี่ย พูดได้เลยว่าว่าดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็น่าจะเห็นผลผลในในทิศทางที่ที่มันชัดเจนกว่านี้อีกครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆเลยครับผมว่า
ค่ะ
เพราะว่าในเราปกติเนี่ย lighting เนี่ยมันจะมีไตรมาสสองเนี่ยจะเป็นช่วงที่ low สุด
ค่ะค่ะ
ก็คือเป็น low season ของเขาแล้วก็ไตรมาสสามกับสี่มันก็จะจะดีขึ้นเรื่อยๆแล้วครับแล้วก็มาต้นไตรมาสหนึ่งแล้วก็ไตรมาสสองก็จะมา
ค่ะ
drop อีกหน่อยหนึ่งแล้วค่อยค่อยมันในรอบปีจะเป็นอย่างนี้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงที่ผ่านมาที่ที่เราเห็นผลประกอบการไตรมาสสองนั่นคือผ่านช่วงที่
อืม
low สุดแล้วครับ
โอ้นี่ขนาดผ่านโลสุดแล้วเราก็ยังพลิกมีกำไรได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ
ครับค่อนข้างจะดีครับคุณบอล
อืมค่ะค่ะทีนี้อยากอยากทราบปัจจัยหน่อยค่ะคุณธีรชัยว่าในส่วนที่บอกว่าดีเนี่ยมันดีจากอะไรภาครัฐภาคเอกชนการส่งออกหรือว่าลูกค้าส่วนไหนที่ทำให้เรากลับมาดีได้อะคะ
เออจริงๆแล้วเนี่ยเราเราปรับในเรื่องของการขายภาคเอกชนแล้วก็ในส่วนของภาครัฐ
ค่ะค่ะ
ภาครัฐแม้ว่าเราจะไม่ไม่ไม่ได้มียอดขายเพิ่มขึ้นเยอะมากนัก
อืม
นะครับว่าเอ่อเราเน้นตัวที่เราเชี่ยวชาญแล้วก็มีผลกำไรมากขึ้น
ค่ะ
นะครับทำให้ทำให้ตัวที่ตัวที่เราเชี่ยวชาญเนี่ยพอได้ขายเข้าไปสู่ในโครงการน่ะทำให้เราผลตอบแทนที่นอกจากที่ที่จะได้เป็นเม็ดเงินกลับมาเนี่ยมันทำให้ตัวที่เราได้ขายไปเนี่ยพอดูมาจิ้นแล้วมันจะดีขึ้นส่วน
อืม
ยอดขายในเรื่องของตลาดทั่วๆไปเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยราคา แอล อี ดี เนี่ยปรับตัวลงเร็วมากแต่เรายังรักษาระดับในการขายให้ได้ระดับเดิม
ค่ะ
แล้วเรามีการบริหารการขายโดยโดยโดยเรื่องของใช้เรื่องของช่องทางการจัดจำหน่ายโดยโดยเน้นเรื่องของเทรดกับตัว ผู้แทนขายที่ที่เรามีการตั้งเป้าแล้วมีการบริหารให้ให้ให้กระชับมากขึ้นทำให้ผลประกอบการในช่วงที่ผ่านมาแม้ว่ายอดมันจะแตกต่างไม่เยอะแต่ว่าผลกำไรจะดีขึ้นครับ
ค่ะ อืมค่ะ คุณธีรชัยคะบอลอยากถามเป็นความรู้หน่อยเวลาเราไปขายในโครงการเนี่ยมันต้องประมูลไหมหรือว่าเราแค่ลูกค้ามาเจรจาให้เราผลิตเราขายแล้วก็ขายได้เลยหรือว่ายังไงคะ
มีทั้งสองอย่างครับคุณบอล
อืมค่ะ
จริงๆที่ที่เราเชี่ยวชาญเนี่ยทั้งสองแบบเลยถ้าถ้าสมมติว่าประมูลโครงการเนี่ยส่วนใหญ่จะมีเรื่องของจำนวนเข้ามาเกี่ยวข้อง
ค่ะค่ะ อ่าค่ะ
นะครับแล้วก็ถ้าขายเทรดเนี่ยก็จำนวนอาจจะไม่เยอะซึ่งก็จะต้องมาบริหารเรื่องของของรถ การการขนส่งที่เราจะส่งให้ลูกค้าเนี่ยพอเรามาลดตรงนี้ได้เนี่ยสมมุติว่าเราลดเป็นเป็นค่าใช้จ่ายประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ หรือ สามเปอร์เซ็นต์ มันทำให้เห็นตัวเลขที่ยอดขายต่อเดือนสมมุติว่าไตรมาสหนึ่งเราเราขายอยู่ร้อยกว่าล้านเนี่ย
ค่ะ
พอเราเซฟไปได้สัก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็เห็นเป็นตัวเลขผลกำไรขึ้นมาอีกหน่อยนึง
อื
ครับ
มค่ะค่ะแล้วต่อจากนี้มองว่าจะมีงานประมูลเนี่ยเข้ามามากน้อยขนาดไหนแล้วเรามีความพร้อมที่จะเข้าไปรับงานใหม่ๆมากน้อยขนาดไหนคะ
มีครับมีตอนนี้เนี่ยเราเราเน้นการขยายในส่วนของตรงนี้แล้วประกอบกับช่วงที่ผ่านมาที่ โครงการในส่วนของภาคเอกชนเองก็มีการชะลอตัว
อืมค่ะค่ะ
ครับก็ก็จะเน้นในส่วนของภาครัฐมากขึ้นซึ่งตอนนี้ก็ก็ได้รับ feedback ที่ดีนะครับแต่ว่า จากนี้ไปเนี่ยในช่วงของไตรมาสสามไปไตรมาสสามคงต้องรองบประมาณของปีหน้าที่จะออกมาครับ
ค่ะค่ะ
ครับ
อืมก็คือรอดูความชัดเจนว่าจะมีงบออกมาเท่าไหร่ยังไงถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อืมค่ะค่ะการแข่งขันล่ะคะคุณธีรชัยมันมีการแข่งขันสูงไหมเราปรับตัวยังไงบ้างคะ
สูงมากครับสูงมากจากเดิมที่เป็นผู้ผลิตรายเดียวในประเทศไทยอย่างหลอด
อืม ค่ะ
หลอดไฟถนนเนี่ย
ค่ะค่ะ
ก็ก็คู่แข่งนำเข้าสามารถนำเข้าโคมไฟ แอล อี ดี หรือผลิตภัณฑ์ แอล อี ดี ได้ได้ได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็ทำให้ช่วงที่ผ่านมาเราต้องปรับตัวหนักแต่ว่าตอนนี้เนี่ย ผมค่อนข้างที่จะมั่นใจระดับหนึ่งว่าชื่อของเราเนี่ยจากผลงานที่เราได้ขายในส่วนของโครงการของภาครัฐและเห็นมาเนี่ยทำให้มันเป็น reference แล้วก็มีการบอกต่อกันในส่วนของกรมทางหลวงหรือว่าในส่วนของงานราชการส่วนอื่นๆด้วยว่าผลิตภัณฑ์ของเราสามารถใช้ในโครงการใหญ่ๆได้แล้วก็ทำให้มีการระบุออกมาว่าจะจะสามารถที่จะเข้าโครงการได้ก็เป็นผลค่อนข้างจะดีกับเราทำให้ตอนนี้ได้รับการยอมรับมากขึ้นเรื่อยๆครับ
ค่ะ อืมค่ะค่ะเอ๊ะเรามีเรามีส่งออกด้วยไหมคะ
มีครับมีแต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยเนื่องจาก
อืม
มีผลกระทบในในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
ในเรื่องของโควิดเนี่ยทำให้การส่งออกเนี่ยน้อยลงไปมากจะเหลือเฉพาะประเทศเพื่อนบ้านอยู่อยู่แค่สองประเทศเองครับ
อืมอืม ค่ะ
ในส่วนตะวันออกกลางตอนนี้ลดลงไปอย่างอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ
อ๋อค่ะค่ะแล้วเราก็มาเน้นขายในประเทศซะส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืมค่ะค่ะอ่ะทีนี้พูดถึงอีกธุรกิจหนึ่งก็คือพลังงานหน่อยค่ะในครึ่งปีหลังเนี่ยเราจะเดินเครื่องเต็มได้หรือยังแล้วเรามีแผนการลงทุนอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมไหมคะ
ครับในส่วนของโรงไฟฟ้าชุมพรเข้าใจว่าคงรันได้เต็มประสิทธิภาพคงไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็เห็นผลกำไรในปีนี้อย่างชัดเจนนะครับแต่ว่า ทางช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทางบอร์ดได้อนุมัติให้เข้าลงทุนในส่วนของโรงไฟฟ้า ชีวภาพที่บ้านแพ้วเพิ่มขึ้นอีกอีกโรงหนึ่งนะครับหนึ่งเมกะวัตต์ก็
ค่ะ อืมค่ะค่ะ
เงินลงทุนที่อนุมัติไปเนี่ยสี่สิบแปดล้าน
ค่ะ
ครับ ก็ โดยการเพิ่มทุนนะครับในส่วนของของ บริษัทลูกจากหนึ่งล้านเป็นเป็นสามสิบห้าล้านเอ่อธีระมงคลเอเนจีครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็ธีระมงคลเอเนจีเองเนี่ยก็เข้าไปถือหุ้นในส่วนของเอ่อ Green Earth Energy นะครับซึ่งเป็นเป็นเจ้าของเอ่อใบใบใบอนุญาตอยู่ครับ
อ๋อค่ะค่ะ
เข้าใจว่าภายในไม่เกินผมเข้าใจว่าประมาณประมาณการ สามถึงสี่ เดือนเนี่ยก็น่าจะรันได้แล้วครับ
ค่ะค่ะแสดงว่า
ก็จะเห็น
อืมค่ะแสดงว่าครึ่งปีหลังเนี่ยเราจะมีการ
ครับ
ซี โอ ดี โรงไฟฟ้าเป็นสองโรงถูกต้องไหมคะจากครึ่งปีแรกแค่โรงเดียว
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อกำลังการผลิตรวมทั้งสองนี่อยู่ที่เท่าไหร่คะ
เอ่อ สองจุดสี่ เมกครับ
อ๋อเรามองผลตอบแทนจากสองโครงการนี้ยังไงบ้างคะ
ก็ในส่วนของของ ไอ อาร์ อาร์ ก็น่าจะเป็นน่าจะเป็นสองดิจิตครับเท่าที่เท่าที่เรานะครับแล้วก็คือในส่วนของโรงไฟฟ้าที่ที่ชุมพรเนี่ยผลประกอบการต่อปีเนี่ยมันมันค่อนข้างจะดีว่าตอนนี้เนี่ยเราดันได้เต็มประสิทธิภาพ
ค่ะ
ก็ก็ มีกำไรออกมาต่อเนื่องในในทุกๆเดือนนะครับ
อืม
ทีนี้ในส่วนของของโรงไฟฟ้าของของ บ้านแพ้วที่ที่เราเพิ่งอนุมัติไปเนี่ยเข้าใจว่าน่าจะคืนทุนภายในระยะเวลาไม่เกินห้าปี
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะอืมอืมอ่ะ พี่
ก็ก็น่าจะเร็วพอสมควร
ค่ะ อืมอืมพี่คะอย่างนี้เรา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 มองภาพหรือว่าวางภาพ
ครับ
TMI ในอนาคตเนี่ยเราวางตัวเองเป็นยังไงจะกระโดดเข้าไปในพลังงานเต็มรูปแบบเลยไหมหรือว่าจะยังคงห้าสิบห้าสิบระหว่างพลังงานกับอุปกรณ์ส่องสว่างหรือว่ายังไงคะ
ครับในช่วงสองปีนี้เนี่ยน่าจะยัง ห้าสิบห้าสิบ นะครับเพราะว่า
อืมค่ะ
แนวโน้มเนี่ยก็คือเราจะเริ่มทยอยประกาศแล้วเรื่องของการลงทุนในส่วนของของโรงไฟฟ้า ชีวภาพนะครับในส่วนของปีนี้เนี่ยล่าช้าไปหน่อยเพราะว่าเรา ติดเรื่องของในส่วนของแผนแล้วก็มามาเจอผลกระทบจากโควิดแต่ว่า
ค่ะ
เราก็มีอีกโรงหนึ่งที่พร้อมที่จะเตรียมลงทุนแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็เข้าใจว่าคงจะเดินหน้าค่อนข้างจะเร็วขึ้นแล้วครับเพราะว่าเรามีความเชี่ยวชาญและก็มีประสบการณ์ถ้าถึงกลางปีหน้าเราน่าจะอยู่ในธุรกิจนี้มาสามปีแล้วซึ่งผมมองว่ามองว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาก็ก็ทำให้เราเชี่ยวชาญขึ้นในระดับหนึ่งแล้วเรารู้เรื่องเรื่องของการบริหารในส่วนของวัตถุดิบแล้วก็การบริหารงานในส่วนของของของโรงไฟฟ้าชีวภาพเนี่ยโดยละเอียดขึ้นก็น่าจะน่าจะขยายตัวได้เร็วครับ
อืมค่ะ อืมค่ะอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยเงินทุนค่ะเราเตรียมเงินทุนไว้ยังไงเรามีความพร้อมแค่ไหนสำหรับการเข้าไปลงทุนเพราะว่าธุรกิจโรงไฟฟ้าเนี่ยต้องใช้เงินค่อนข้างเยอะอะเยอะมากๆจริง
ครับอย่างอย่างโรงไฟฟ้าที่บ้านแพ้วเนี่ยเรา เรากล่าวว่าเราจะใช้เงินของสถาบันการเงินแค่สิบสามล้านเท่านั้นเองที่เหลือเนี่ย
โอ้
ก็จะมีจากจากคุณ ผู้ร่วมทุนที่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 ได้ลงแล้วก็ในส่วนของเราเองเนี่ยเนื่องจากไซส์ไซส์ที่บ้านแพ้วเป็นไซส์ไม่ใหญ่มากเงินลงทุนอยู่
ค่ะค่ะ อ๋อค่ะ
ล้านเนี่ย ตรงนี้เรายังไม่มีปัญหาแต่ว่าถ้าลงต่อไปที่เรา
ค่ะค่ะ
คาดการเอาไว้น่าจะลงอีกประมาณร้อยกว่าล้านเนี่ย
อืม
อันนั้นอาจจะมีการใช้ใช้เงินจากสถาบันการเงินเพิ่มขึ้นซึ่ง ตอนนี้เนี่ยผมค่อนข้างจะมั่นใจว่าจากผลงานที่ผ่านมาที่เราเราเราบริหารโรงไฟฟ้า แล้วทำให้ ทางสถาบันการเงินเองสถาบันการเงินเองเนี่ยค่อนข้างจะเชื่อมั่นว่าเราทำตรงนี้ได้เนี่ย ผมเข้าใจว่าไม่มีปัญหาเรื่องการการการ การ ลงทุนนะครับเรื่องของแหล่งที่มาของของของการเงินเนี่ย
ค่ะ
ครับก็คิดว่าทาง ทางสถาบันการเงินแล้วก็จริงๆแล้วตอนนี้เราก็เราก็ให้ทาง เอ พี เอ็ม เนี่ย Asset Flow Management เนี่ยเขาช่วยเป็นที่ปรึกษาทางการเงินเรื่องของการบริหารจัดการในการหาแหล่งเงินทุนที่จะเข้ามาลงทุนให้ด้วยครับ
อืมค่ะค่ะพูดถึงเป้าหมายรายได้ในปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะหลังจากที่ครึ่งปีแรกเนี่ยเราพลิกมีกำไรและเริ่มฟื้นขึ้นมาแล้วปีนี้ทั้งปีเรามองภาพการเติบโตไว้ยังไงบ้างคะ
ครับจริงๆเราตั้งเป้าไว้ว่าปีนี้ ถึงสิ้นปีเนี่ยอย่างน้อยๆก็ต้องก็ต้องบวกให้เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับครับ
ค่ะ
เพราะว่าในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยได้รับผลกระทบของของ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโควิดจะจะความเรื่องของแล้ง นะครับที่ที่ น้ำเนี่ย น้อยน้อยจนทำให้ผลปาล์มเนี่ยออกมาน้อยก็
ค่ะ
ทำให้โรงไฟฟ้าเราเราในช่วงแรกเนี่ยสะดุดไปนิดนึงแต่ว่าภาพรวมเนี่ยพอรวมทั้งปีเนี่ยผมเข้าใจว่าบวกแต่ทีนี้ ใจผมจริงๆเนี่ยอยากให้บวกเยอะหน่อยเพราะว่าจะได้เห็นว่าผลประกอบการของทางธีระมงคลเนี่ย ฟื้นตัวอย่างชัดเจนแล้วแต่ว่าอันนี้ก็ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์โดยรวมของสภาพเศรษฐกิจด้วยแต่ว่า
ค่ะ
ทางดีมากครับดีมากครับคุณบอล
อืมค่ะสุดท้ายค่ะอยากให้พี่ธีรชัยนะคะฝากอะไรถึงนักลงทุนหรือว่าคนที่อยากรู้จักเราเยอะขึ้นหน่อยค่ะ
ครับ ครับก็ขอฝากหุ้น TMI ไว้กับนักลงทุนทุกท่านด้วยนะครับว่าในช่วงที่ผ่านมานี้เรามีการปรับตัวแล้วก็ปรับโครงสร้างการบริหารข้างในนะครับแล้วก็ได้เชิญ อย่างประธานกรรมการท่านใหม่เนี่ย ก็เป็นเป็นนักกลยุทธ์เลยอาจารย์ธนูก็มามาช่วยช่วยเป็นที่ปรึกษาแล้วก็วางแผนในการบริหารจัดการซึ่ง ผมว่าจากนี้ไปเนี่ยทิศทางของบริษัทเนี่ยจาก ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยคือคือมาถึงตอนนี้เนี่ยผมว่าแนวโน้มมันจะดีขึ้นเรื่อยๆแล้วแล้วก็ฝากนักลงทุนทุกทุกท่านด้วยนะครับว่าว่าช่วยพิจารณาถ้าถ้า ยังไงเนี่ย น่าจะกลับมาเป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งที่ที่เหมาะสมกับการลงทุนในระยะยาวเพราะจริงๆที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเรามีกำไรเนี่ยเราจะปันผลออกมาตลอดนะครับแล้วก็ทำให้นักลงทุนเนี่ยรู้สึกว่ามีความคุ้มค่าในการลงทุนกับหุ้นตัวนี้ครับขอบคุณมาก
ค่ะ ได้ค่ะ